อันนี้ในกรณีที่ เราได้ที่ดินมาที่หนึ่งนะครับ ต้องการที่จะสร้างบ้านสักหลังหนึ่ง นะครับ หรือว่าสร้างอาคารเพื่อที่จะ ให้เข้าไปอยู่แล้ว เฮงนะครับ แล้วก็ถูกหลักฮวงจุ้ย หลักการก็คือ เมื่อเรามีที่ดินเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็คือเราก็ต้องหาทิศนะครับ หาทิศว่าหน้าบ้านของเรา นะครับ ที่จะหันออกเนี่ยไปทางทิศไหน โดยหลักการแล้วก็คือว่าหน้าบ้านเนี่ยควรจะต้องหันออกไปทางถนน นะครับ ในกรณีที่เราไม่เยอะนะครับ ไม่ถึงงาน2งานเนี่ยไม่ควรจะหันมุม หันข้างบ้านออกนอกถนนนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย ขาดโชคขาดลาภ ต้องหันหน้าออกทางถนน ทีนี้เราก็มาวิเคราะห์กันต่อว่านะครับ ดินอันนี้นะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ทำมุมได้มุมอยู่ที่ 247 องศา 247 องศาเนี่ย เราก็มาดูต่อว่า ถ้าไปดู ความมงคลของดินนะครับ โดยที่ไปหาว่าเป็น ได้มังกรอะไร ในบรรดา 60 มังกรเนี่ยนะครับ เพราะว่า ผมมีเครื่องมืออยู่ตัวหนึ่งที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้เพื่อที่จะหาองศาของมังกรว่าที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปตรงนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง ใน 360 องศาเนี่ยนะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็น 60 ช่องนะครับ 60 ช่อง ได้ช่องละ 6 องศานะครับ 1 2 3 4 5 6 เนี้ยนะครับ ภายใน 360 องศาเนี่ย จะมีมังกรนะครับที่เป็นมงคลอยู่ 20 นะครับ 20 มังกร ดังนั้น บ้านของเราที่จะหันหน้าเนี่ยก็ควรที่จะให้ได้องศามังกร ที่สินแส นะครับ ที่เราได้ยินในช่องต่างๆเขาบอกว่า บ้าน เป็นบ้านมังกร นะครับ หันหน้าไปทางมังกรอะไรประมาณนี้เพื่อที่จะให้ผู้เข้าไปอยู่อาศัยแล้วร่ำรวย นะครับ เครื่องมือตัวนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาใช้วิเคราะห์ในกรณีที่ เขียนแบบแปลนนะครับ เพื่อที่จะ ให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่จะสร้างบ้านว่าควรหันหน้าไปทางทิศไหนแล้วก็วางกี่องศานะครับ โอเค อันนี้โดยผมก็แจ้งหลักการให้ทราบแล้วเนาะ อันนี้ เราทราบแล้วนะครับว่าทางทิศเหนือหันหน้าไปทางนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดูว่า บ้านหลังนี้นะครับ ได้อยู่ที่ 247 องศาจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เราก็มาทาบกันนะครับ เห็นแล้วนะครับ 247 องศาอยู่ประมาณนี้ ก็มาดูนะครับผมมาดู ปรากฏว่าได้มังกรแร้นแค้น นะครับ ตำแหน่งนี้ ได้องศาที่ได้มังกรตัวที่ 46 45 เป็นมังกรแร้นแค้น ซึ่งตามชื่อก็คือว่าถ้าเข้าไปอยู่อาศัยเนี่ย เดือดร้อนแน่นอนนะครับก็คือหากว่า เราไม่มี ที่ปรึกษาหรือว่า จู่ๆก็เข้าไปตีผังนะครับเข้าไปตีผังเช่น ช่างเขาก็จะแนะนำเลยนะครับ ออฟเซ็ตออกมานะครับออฟเซ็ตออกมาจาก รั้วของรอบ ของคนอื่นเนี่ยออกมาประมาณสัก เมตรนะครับสมมุตินะ2 เมตร แล้วเขาก็จะสร้างให้เลยนะครับ อันนี้สมมุตินะสมมุติ หมายความว่า ขอบบ้านของผนังด้านนี้กับรั้วในขนานกันนะครับทั้งสองด้านเขาก็จะให้เป็นอย่างนี้เลยนะครับช่างเพราะว่ามันง่ายในการที่จะสร้าง พอสร้างบ้านเสร็จปุ๊บนะครับคนที่ไม่ทราบ เจ้าของบ้านไม่ทราบก็ปล่อยให้ช่างทำ ผลตามมาก็คือว่า องศาของบ้านที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ครับได้อยู่ที่247องศา ได้มังกรที่ไม่ดีก็คือมังกรแร้นแค้น ผู้ที่เข้าอยู่อาศัยเนี่ยจะ ยากจนนะครับอยู่แล้วไม่ดี ดังนั้นแก้ไขยังไงนะครับ การแก้ไขนะครับก็อาศัยฉาดอาศัย เครื่องมือที่ผมสร้างตัวนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะหา โอเคละเมื่อกี้นี้เราได้ที่247องศานะครับ เราก็บิดสิครับบิดตัวบ้านนะครับบิดตัวบ้าน เพื่อที่จะให้ได้องศาที่ดีหน่อยนะครับ ผมก็จะ ให้ได้เป็นมังกรสูงเด่นนะครับขยับไปอีกอยู่ที่247.5 ขึ้นไปนะครับ ผมให้อยู่ที่250องศา นะครับในการกำหนด250 องศาโอเคนะครับเราทราบแล้ว ผมก็จะเอาไม้โปรเจคเตอร์มานะครับมาทาบดู0องศาอยู่นี่ นะครับ มาที่250องศา อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ250องศาคือตรงนี้ อันนี้ก็คือเครื่องมือเบสิกพื้นฐานนะครับที่เรามี ก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการประกอบในการ สร้างแปลนบ้านได้เห็นไหมครับ องศาก็จะเบี่ยงออกมาแล้วนะครับ อันนี้เราก็กำหนดผังไปเลย นะครับ สำคัญนะครับตัวนี้ต้องให้ช่างที่เขามีความสามารถในการออกแบบบ้านใช้ AutoCAD อะไรในการเขียนจะชัวร์กว่านะครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ จากนั้นเราก็ขีดเส้นไปเลย ขีดเส้นแนวหลังบ้านนี่นะครับ หลังบ้านได้แล้วทีนี้ เราจะออฟเซ็ตออกมาเท่าไหร่ละบ้านความกว้างเท่าไหร่นะครับสมมตินะครับสมมติบ้านหลังนี้ ผมเอาอยู่ที่ เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างเนาะนะครับเราก็ตีผังไปเลยเนี่ยนะครับ ต้องให้ขนาดต้องให้ตัวนี้ได้ฉากกันนะครับได้ฉาก ในการสเก็ต นี่นะครับ คือถ้าคนไหนพอเป็นช่างเนี่ยมันก็จะง่ายนะครับเป็นช่าง นะครับ นี่นะครับเราทราบแล้ว อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับยกตัวอย่างให้ดู ไม่ตรงอีกเดี๋ยวนะครับ โอเค นี่ เราก็ได้ผืนบ้านมานะครับ อันนี้ได้ผืนบ้านได้ขนาด layout บ้านที่ได้องศาแล้วนะครับผมที่ได้องศาดีแล้ว เห็นไหมครับ อย่าลืมนะครับผมว่าหน้าบ้านหันหน้ามาตัวนี้อยู่ที่250องศา เราก็บอก ช่างที่เขามา ตีผังนะครับ แนะนำให้เอาช่างที่ใช้เครื่อง survey นะครับใช้กล้อง survey มาตรวจ เพื่อที่จะหาให้ได้ระดับ250องศาตัวนี้จ้างเขาหน่อยนึงนะครับชั่วโมงกว่าๆก็เสร็จแล้ว เราก็จะได้บ้านที่ได้ใน ทิศมังกร ที่ดีนะครับ ที่ผมบอกว่าเมื่อกี้นี้คือได้มังกรตัวที่ เดี๋ยวนะครับให้ดูก่อนทางทิศเหนือวับนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็จะได้มังกรสูงเด่นนะที่ผมบอก250องศาเห็นไหมครับตรงนี้ ดังนั้นบ้านนี้เข้าไปอยู่เนี่ยก็จะ เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนวิกฤตแล้วจากที่เมื่อกี้นี้เป็นมังกรแลนแค้นะครับบิดไม่กี่องศาเอง นะครับ ก็จะทำให้ แปลนบ้านนะครับแปลนบ้านเนี่ยได้เป็นบ้านที่ ได้ องศาบ้านที่เป็นมงคลละนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ได้แล้ว จะเห็นได้ว่า ความขนานของบ้านเนี่ยกับผนังตัวกับเส้นตัวนี้จะไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าเราบิดนะครับ เราบิดให้มันได้มุมที่ดี นะครับ การแก้ไขก็อาจจะใช้ปลูกต้นไม้อะไรในการบังสายตาที่จะไม่เห็นแนวขอบนี้ก็ได้นิดเดียวเองนะครับ ทีนี้ช่างเขาก็จะมาวางผังหมุดผัง คนก่อสร้างก็จะสร้างบ้านเราก็จะได้องศาเข้าไปอยู่แล้วก็จะเฮงนะครับผม โอเค อันนี้ก็คือขั้นตอนนี้เราได้แล้วนะครับ รับรองได้ว่าเข้าไปอยู่แล้ว เฮงแน่นอน สินแสคนไหนที่มาเช็คแล้วนะครับ มาเช็คระบบบ้านองศาไม่ดีเนี่ยก็ต้องเช็คสินแสนะครับว่าคนนั้นเขามีความรู้ระดับไหนนะครับ เพราะว่าสินแสก็มีหลากหลายเหลือเกินในไทยเรานะครับ ก็ พอได้ตัวนี้เสร็จ เราก็มาดูทิศทางของแสงแดดแล้วนะครับ ถัดไปนะครับ องศามังกรเราได้แล้วนะครับ เข้าไปอยู่แล้วเฮงแล้ว รวยแน่นอนนะครับ เข้าไปอยู่ต่อไปก็คือเข้าไปอยู่แล้ว นอกจากรวยแล้วก็ต้องเย็นสบายนะครับ บ้านของเราตัวนี้ทางทิศตะวันออกอยู่ทางนี้ทิศตะวันตกอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ต้องให้สถาปนิกหรือว่า เราออกแบบเองก็ได้นะครับ ว่าควรจะต้องเป็นยังไงนะครับ แดด มันก็จะปาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเงา อันนี้ผมจะให้ทอดเงาดู นะครับ เพื่อที่จะอะไรครับ เรารู้ศึกษาตัวนี้เพื่อที่จะวางห้องน้ำห้องครัวนะครับ ห้องนอนห้องนั่งเล่น ฟังก์ชันแต่ละ ห้องที่ผมพูดมาเมื่อกี้นี้นะครับ เขาต้องการแสงแดด ต่างกันนะครับ เช่นห้องครัวเนี่ยควรจะอยู่โซนนี้นะครับ ห้องครัวเนี่ยอยู่โซนทางทิศ ตะวันตกนะครับ ตะวันตกเฉียงใต้ ตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยได้ นะครับ แต่ห้องนอนของเราก็ควรจะอยู่ทางโซนนี้นะครับ ทางทิศเหนือ แล้วก็ทางทิศตะวันออก นะครับ เพื่อที่จะ ได้รับอากาศเย็น แล้วก็ไม่โดนแดดตอนนอนนะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ ที่เราจะต้อง ใส่ใจก่อนที่จะลงมือในการสร้างบ้าน นะครับ โอเคครับ ถัดไปเดี๋ยวคลิปถัดไปผมจะให้ดูเกี่ยวกับเรื่อง การวาง layout ห้องให้มันสัมพันธ์กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เชื่อว่าท่านพอที่จะเข้าใจแล้วว่าการตีผัง นะครับ สร้างบ้าน ตีผังนะครับ อันดับแรกเนี่ย สำคัญที่สุดนะครับ ดินที่เราได้อาจจะได้องศาที่ ดี หรือไม่ดีก็แล้วแต่นะครับ ถ้าดีก็ถือว่าโชคสุดๆ แต่ถ้าไม่ดีเราก็สามารถปรับ หมุนตัวบ้าน ให้ได้หน้าบ้านได้องศาที่เป็นมงคลนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับ